อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนนี้เซาท์แฮมป์ตันปะทะลิเวอร์พูล การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำค่ำคืนนี้ คู่ระหว่างทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันปะทะหงส์แดงลิเวอร์พูล โดยคู่นี้จะแข่งขันกันที่สนามเซนต์แมรี่สเตเดียม เวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทย โดยสถานการณ์ของทั้งสองทีมนั้น ผ่านไป 16 นัดเท่ากัน เซาท์แฮมป์ตันชนะได้ 7 นัด เสมอไป 5 นัด และแพ้ 4 นัด เก็บไปได้ 26 คะแนน อยู่ในอันดับที่ 9 ของตารางคะแนนในคืนนี้ ส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลชนะ 9 นัด เสมอ 6 นัด แพ้ 1 นัด มีอยู่ 33 คะแนน นำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนอยู่ในขณะนี้ และนัดนี้จะต้องมุ่งมั่นเก็บชัยชนะเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงเอาไว้ให้ได้ สภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีม ทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันของกุนซือลาฟฮาเซนฮุตเทิลเพิ่งจะเปิดรังเจ๊าจืดกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดมา0-0 ทำให้ 4 เกมลีกหลังสุด พวกเขายังไม่ชนะใครเลย สำหรับสภาพทีมของเซาท์แฮมป์ตันในวันนี้ พวกเขาจะได้ตัวแดนนี่อิง แนวรุกคนสำคัญที่สามารถสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาฟิตพร้อมประจำการได้อีกครั้ง นั่นหมายความว่ายานิกเวสเตอร์การ์ดเป็นเพียงรายเดียวที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ และยังคงไม่หายดีในตอนนี้ โดยคาดว่าฮาเซนฮุตเทิลนั้น เตรียมจะจัดทัพมาในระบบเก่ง 4-4-2 โดยมีเชอดัมกับเชนลอง ควงคู่ล่าสกอร์ในแดนหน้า และใช้โอริออลโรเมอูกับเจมส์วอร์ดพราวปักหลักคุมแดนกลางตามระเบียบ โดยคาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงของเซาท์แฮมป์ตันมีดังนี้ เซาท์แฮมป์ตันจะมาในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูอเล็กแมคคาที่ กองหลังคลายวอลเกอร์ปีเตอร์ แยนเบนาแรก แจ็คสตีเฟน ไรอันเบอร์ทัน กองกลางจอร์จอาร์มสตรอง โอริออลเลเมอู เจมส์วอร์ดพราว ทีโอวอลคอต ส่วนกองหน้าจะเป็นเชอดัมและเชลอง สภาพความพร้อมของลิเวอร์พูลของกุนซือเจอร์เกนคล็อปนั้น พวกเขาเพิ่งจะบุกเจ๊ากับนิวคาสเซิลมา0-0 ทำให้ 2 เกมพรีเมียร์ลีกหลังสุดพวกเขายังเอาชนะใครไม่ได้ สำหรับความพร้อมของทีมก่อนที่จะฟาดแข่งกับเซาท์แฮมป์ตันนั้น พวกเขาไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกจากเหล่าบรรดานักเตะที่ได้รับบาดเจ็บมาแล้วก่อนหน้านี้ โดยเจอร์เก้นคล็อปนั้นจะหมดสิทธิ์ใช้งานโจเอลมาติป นาบี้เกตา ดิเอโกโชตา เวอร์จิลฟันได โจโกเมส และคอตาซิมิการ์ดแต่พวกเขาจะได้ตีอาโกอัลกันตาลาที่กลับมาฟิตเต็มที่แล้ว หลังจากที่ลงเป็นตัวสำรองและทำผลงานได้ดี ในเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด0-0 เมื่อวันพุธที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยคาดว่าเจอเกนคล็อปนั้นเตรียมจัดหนักมาในระบบ 4-3-3 โดยจะมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โรเบโต ฟิมิโน และซาดิโอมาเน่คอยเป็นสามประสานในแดนหน้าคอยช่วยกันล่าตาข่าย และจะใช้เตียโกอัลกันตาล่ารับบทเป็นจอมทัพ คอยช่วยคุมจังหวะในแดนกลาง คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลมีดังนี้ ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูอาริซงเบเกอร์ กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนล ลิสวิลเลียม ฟาบินโย แอนดรูโรเบอร์สัน กองกลางจอร์แดนแฮนเดอร์สัน ติอาโกอัลกันตาลา จอร์จินิโย เวนาดุม กองหน้าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โรเบโต ฟิมิโน และซาดิโอมาเน่ ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เซาท์แฮมป์ตันชนะได้ 1 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ 1 นัด ส่วนลิเวอร์พูลชนะได้ 2 นัด เสมอ 3 นัด ผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดระหว่างทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ทั้ง 5 นัดครับ บทวิเคราะห์ในเกมนี้ น่าจะถึงเวลาของเหล่าสาวกเดอะค็อปที่จะได้กลับมาพังงาดกันอีกครั้ง หลังผ่านพ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งการจัดทัพครั้งนี้ ดูแล้วเจอเกนคล็อปน่าจะเอาจริงกว่า 2 นัดที่ผ่านมาพอสมควร และคงจะไม่เหลือเวลาให้ผิดพลาดอีกแล้ว เนื่องจากรองจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ไล่จี้มาติดๆ เหลือเพียงความต่างประตูได้เสียเท่านั้น เช่นเดียวกันกับอันดับที่ 3-5 ที่จอกันมาติดๆ พร้อมที่จะแย่งชิงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันทั้งนั้น อย่างไรก็ดีโจทย์อย่างเซาท์แฮมป์ตันไม่ใช่งานที่ยากลำบากเกินกว่าจะเก็บ 3 แต้มได้ หลังจากที่เจ้าบ้านเสียยานิกเวสตาการ์ดปราการหลังคนสำคัญที่ได้รับบาดเจ็บ แถมฟอร์มการเล่นก็เริ่มจะออกทะเลอย่างต่อเนื่อง ด้วยการไร้ชัยชนะมา 4 นัดซ้อน เสมอ 3 นัดและแพ้ 1 นัด โดยเมื่อพิจารณาจากมาตรฐานทีม ตัวผู้เล่นฟอร์มการเล่นที่ผ่านมารวมถึงสถิติต่างๆ เรียกได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นเป็นต่ออยู่หลายขุม จึงคาดว่าในเกมนี้ลิเวอร์พูลจะสามารถบุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับ มาร์ค ลอเรนสัน ออกโรงฟันธงผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์นี้ มาร์ค ลอเรนสัน กูรูลูกหนังชื่อดัง ออกมาทำนายผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์นี้ โดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถเก็บชัยชนะเหนือเซาท์แฮมป์ตันได้ มาร์ค ลอเรนสัน นักวิเคราะห์เกมคนดังของ BBC สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษ ออกโรงแสดงทัศนะถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 17 ของฤดูกาลนี้ โดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะได้สำเร็จ โดยตามทัศนะของมาร์ค ลอเรนสันนั้น เจ้าตัวได้ฟันธงเอาไว้ว่าลิเวอร์พูลจะสามารถบุกไปเอาชนะนักบุญเซาท์แฮมป์ตันได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับ ส่วนทางด้านของไมเคิลโอเว่นกูรูฟุตบอลชื่อดัง ก็ได้ออกมาทำนายผลการแข่งขันของคู่ลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตันเอาไว้ด้วยเช่นกัน ไมเคิลโอเว่นกูรูลูกหนังชื่อดัง ออกมาวิเคราะห์เจาะลึก และทำนายผลการแข่งขันเกมคู่ระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลที่จะต้องบุกไปเยือนนักบุญเซาท์แฮมป์ตันในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนนี้ ไมเคิลโอเว่นกูรูลูกหนังชื่อดังและอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษ ออกมาวิเคราะห์เจาะลึก และทำนายผลการแข่งขันคู่ระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของเจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมนี ที่จะบุกไปเยือนนักบุญแดนใต้อย่างเซาท์แฮมป์ตันที่มีราฟฮาเซนฮุตเทิลกุนซือชาวออสเตรียที่เพิ่งจะสามารถกลับมาคุมทีมข้างสนามได้บัญชาการเกมในค่ำคืนนี้ สำหรับเซาท์แฮมป์ตันเจ้าถิ่นนั้น พวกเขาอยู่ในอันดับที่ 9 ของตารางคะแนน ด้วยการมี 26 คะแนนจากการลงสนาม 16 นัด เกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดมา 0-0 ขณะที่ทีมเยือนอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าพวกเขาจะยืนหนึ่งบนตารางคะแนน ด้วยการมีอยู่ 33 คะแนนจากการลงสนาม 16 นัด เท่ากันกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่พวกเขาได้เปรียบในเรื่องของผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า 8 ประตู และเกมที่แล้วพวกเขาเพิ่งจะบุกเจ๊ากับสาลิกาดงนิวคาสเซิลมา 0-0 ล่าสุดไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษและหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ออกมากล่าวว่า ลิเวอร์พูลมาถึงเกมนี้ โดยที่พวกเขาทิ้งไป 4 คะแนนจากการเสมอ 2 เกมหลังสุด พวกเขาต้องเจอกับเซาท์แฮมป์ตันที่เพิ่งจะเสมอมา 0-0 มา 2 นัดติดต่อกัน สิ่งที่ดีสำหรับทีมของเจอร์เก้นคล็อปก็คือ พวกเขาได้เตียโกอัลกันตาล่ากองกลางตัวเก่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บ และได้ลงเล่นในเกมกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปแล้ว ผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเหตุนี้ผมจึงคิดว่าลิเวอร์พูลนั้นดีพอที่จะได้ผลการแข่งขันที่ดีในเกมนี้ ทีมเจ้าถิ่นอย่างเซาท์แฮมป์ตันมีปัญหาในการทำประตูในระยะหลัง นั่นทำให้ผมคิดว่าในเกมนี้ชัยชนะจะเป็นของทีมเยือน ที่จะสามารถบุกมาเอาชนะได้และเก็บ 3 คะแนนไปได้สำเร็จ โดยคาดการผลการแข่งขันในนัดนี้ ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะสามารถเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ด้วยสกอร์ 3-1 ไมเคิลโอเว่นตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษให้สัมภาษณ์ หงส์แดงระวังไว้ แดนนี่อิงอาจจะใช้โควต้าทำประตูทีมเก่ายิงใส่หงส์ นาธาเนียลฟิลิปเซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลออกโรงกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมก่อนที่จะพบเซาท์แฮมป์ตันในค่ำคืนนี้ ว่าให้ระวังความแสบของแดนนี่อิงกองหน้าของคู่แข่ง เพราะนอกจากคุณภาพฝีเท้าแล้ว เขายังมีความกระหายที่อยากจะพิสูจน์ตัวเองใส่อดีตต้นสังกัดเก่าอีกด้วย แดนนี่อิงปัจจุบันยิงให้กับทีมนักบุญมากที่สุด 6 ประตู แถมยังมีอีก 3 แอสซิสต์ โดยดาวยิงวัย 28 ปีรายนี้ เคยร่วมงานกับลิเวอร์พูลระหว่างปี 2015 ถึง 2019 โดยมีช่วงส่งให้เซาท์แฮมป์ตันยืมตัวใช้งานก่อนหน้านี้ 1 ฤดูกาล ซึ่งต่อให้ตัวนาธาเนียลฟิลิปกองหลังของลิเวอร์พูลไม่ได้สนิทสนมกับดาวยิงผู้ดีรายนี้มากนัก แต่ก็รู้ดีถึงสรรพคุณ โดยเรียกร้องให้เพื่อนร่วมทีมมีสมาธิ และอย่าปล่อยให้แดนนี่อิงหลุดมาสร้างผลงานบ่อยๆ เขาสามารถเรียกผลงานเก่งกลับมาได้แล้ว เมื่อได้รับโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงเขายังสามารถสร้างแรงจูงใจทำให้มีชื่อทำประตูได้บ่อยครั้ง ดังนั้นพวกเราต้องระวังหมอนั่นเอาไว้ให้ดี เซนเตอร์แบ็กหนุ่มของหงแดงกล่าวกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร แต่พวกเราเองก็จะเตรียมความพร้อมก่อนแข่งเหมือนกับนัดอื่นๆ ทำการบ้านกันให้ครบทุกด้าน ก็หวังว่าพวกเราจะกลับออกมาพร้อมกับ 3 คะแนน พวกเขาสร้างผลงานได้ดีเลย นี่คืออีกหนึ่งเกมยาก แต่พวกเราต้องยกระดับผลงานตัวเองขึ้นมา จากเกมล่าสุดที่พวกเราเสมอกับนิวคาสเซิล ก้าวไปสู่เกมนี้ให้ได้และผลักดันกันเพื่อไปเอา 3 คะแนนกลับมา เราต้องแสดงให้เห็นว่าพวกเราเป็นทีมที่ยืดหยุ่น อาจจะเผชิญกับข่าวร้ายเรื่องของปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ หลายคนไม่ได้ลงเล่นในตำแหน่งที่คุ้นเคย อย่างเช่นฟาบินโญ เขาเล่นดีในเกมที่พบกับนิวคาสเซิล ทั้งที่ไม่ได้เล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กอาชีพ นั่นคือหนึ่งตัวอย่างกับการรับมือที่เกิดขึ้น นาธาเนียลฟิลิปกองหลังวัยหนุ่มของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ โดยในนัดนี้เจอร์เก้นคล็อปนั้นจะต้องตัดสินใจก่อนเกมอีกครั้ง ว่าเขาจะตัดสินใจส่งนาธาเนียลฟิลิปหรือลิสวิลเลียมลงสนาม เนื่องจากตัวฟิลิปเองแสดงผลงานในนัดล่าสุดได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก ในค่ำคืนนี้เวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทย ลิเวอร์พูลของเรามีคิวที่จะต้องทำการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยจะต้องบุกไปเยือนทีมนักบุญแดนใต้เซาท์แฮมป์ตันในนัดนี้ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าทีมของเรานั้นจะสามารถเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้หรือเปล่า และคุณคิดว่าเกมนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ